ค่ะสวัสดีค่ะ
เว้าบ้านๆเฮานี่ล่ะดีแล้วเนาะจ้า
จ้าจ้า จ้า
ได้ยินข่าวว่ามาแต่กาฬสินธุ์บ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อืม
มาแต่กาฬสินธุ์
มาแต่กาฬสินธุ์มาจั่งใดนี่จ้า
กะมากราบมาไหว้เพิ่นนี่ล่ะว่ามีอันญาติอันทางบ้านเพิ่นมา
ค่ะ
ก็เลยคุยกันว่าโอ้ยอยากไปเด้เออดำนาแล้วจังสิไป ตอนกลางคืนก็เลยฝันเลยน่ะแหมฝันว่าเห็นเพิ่นไปบอกว่า
อืม
อัน322กับ79เมื่อคืนเพิ่นเว้านะแม่เพิ่นเว้านะแม่เพิ่นบอกนะแม่
เพิ่น คืนที่มาเดี๋ยวสิไปอยู่เด้อก็ฝันเลย
แม่นคือวันนั้นน่ะไปดำนาเนาะวันนี้ญาติคนนั้นเขามาก่อนแล้วนั่นก็ไปดำนาแล้ววันนี้ก็มื้อแรกมากก็เลยฝันเลยก็เลยได้มาน่ะแม่ค่ะ
จ้า ค่ะ จ้า
แล้ววันนี้มันไปซื้อน้อยนะแม่ค่ะมื้อวานนี้มันออก
อ๋อ
79น้อย 3แล้วก็22แล้วน้อย2
โอ้เมื่อวานนี่ได้โชค
แม่นแม่นแม่นได้รอบเดียว79บ่ได้ซื้อซื้อแต่ 22เน้นแต่22 ค่ะ
สองรอบ อ๋อ ก็เลยได้ค่าน้ำมันรถมาหาเพิ่น
แม่นแม่นก็บ่ได้ถูกหลายดอก30บาทหนึงก็คือว่าก็เอ้าเพิ่นคือเว้าคักเลยนะแต่ก็ซื้อ322น่ะ322น่ะ100คูณ100เป็นเน้นเลขลาวเพิ่นลาวมันบอก <laughs> มันออกน้อย2 น่ะแม่ค่ะ
อื ม
แต่ก็มาก็เห็นอีหลีว่าเลข79น่ะแม่เอ้าคือตรงกันกับที่เพิ่นนั่นบอกเห็นไหมหนูบ่เคยมาเด้
อ่ะ
อืม
มาเห็นเอา79จนคนเคียงแล้วลุกเลยน่ะแม่ <laughs>
จ้า เพราะว่าเพิ่นไปบอกอยู่บ้านแล้วเพิ่นไปเข้าฝันบอกแล้ว
แม่น แม่น
เป็นผู้ชายบ่ค่ะ
แม่นผู้ชายคนท้วมๆขาวๆแต่ไม่แก่เด้ประมาณ60กว่านี่แหละ
อืม ค่ะเป็น
อืม
ท้วมๆขาวๆ
จ้าจ้า
อืม
ประมาณคันเทียบอายุก็สิประมาณ60 กว่าๆยังบ่ได้แก่ขนาดที่
จ้า 60กว่าๆเลยล่ะค่ะ จ้า แม่นแม่น
เพิ่นได้บอกว่าเป็นผู้ใดบ่ครับ
บ่ค่ะไม่ได้บอกแต่เพิ่นบอกแต่เลข322กับ79
อืม
บ่ได้คุยอิหยังกันว่ามาแต่ไสจั่งใดบ่ได้คุย
แค่นั้น บ่ ได้ถามไม่ถามหยังเลย
แต่ว่าที่มั่นใจว่าเป็นศาลตาเซ ตาจันนี่ก็คือเพราะว่าก่อนสินอน
แม่นก็
นึกบ่ค่ะนึกถึง
คุยกันมื้อกลางวันน่ะแม่ค่ะ
อ๋อ
คุยกันกลางวันน่ะแม่ค่ะคือไปดำนาแล้วมีญาติพี่น้องเขามาก่อนแล้ว
อ๋อจ้ะ
แล้วนี่เขาก็บอกว่าอยากไปบ่เขาว่าสิโอ้ยอยากไปอยู่ว่าไปขอโชคขอลาภนำเพิ่นว่าจังซี่ล่ะแม่
อื ม ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยนอนกลางคืนก็ฝันเลยน่ะแม่ค่ะเมื่อ
ค่ะ
อืม
วานนี้มันก็มาออกเลยเลขน่ะแม่ค่ะ
ค่ะ
อืมอืมอืม
เออแต่ว่าก็มีเคยมาจักเทื่อน่ะแม่ค่ะ
อืม
แล้วนี้เพิ่นว่า79ก็เอ้ามาก็เห็นอีหลี
มาก็เห็นอีหลี
79 แม่นเลข 79ล่ะแม่โอ้
โอ้บ่แม่นสิมาอีหลีแล้วบ่หั่น
จักบ่ฮู้ก็คือกันค่ะ
เออ
แต่ก็ทำฝันแล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่นฝันก็คือฝันล่ะ
จ้า แม่น
ความเชื่อส่วนบุคคล
แม่นแต่ว่า22หนูว่ามันสิออกว่ามันออกแล้วมื้อก่อนน่ะแม่นมันก็จะมาออกอีกมื้อวานนี่น่ะแม่
มันออกต่างประเทศเด้เนาะ
แม่น
แม่นแม่นจ้ะแม่น
อืม
เออ
เมื่อวานน่ะออกต้องสองเลยนะ
แม่นตอง2เลยเพิ่นบอก 322แต่หนูเอาบ่เป็น
เออ โอ้322 เลขมันออกต้อง
แม่น แม่นตอง2ตอง3 22เลขออกตองเมื่อวานนี่น่ะ
222 อืมเสียดาย
จนโอ้ยจนไปเสียดายซื้อแต่ 22
แล้วมาฮอดนี่มีความรู้สึกจังไดครับ
ก็ กับแต่ว่าพ่อแม่ค่ะฟังก็ได้เท่าขนคิงลุกเลยแม่ค่ะ
อืม
แต่ก็บ่มีในความรู้สึกนั้นแต่ก็ว่ามาขอโชคขอลาภนำเพิ่นนั่นแหม
อื
แต่ว่าจักจั่งใดดอกว่า <laughs>
ม อืม คือมานี่ได้จุดธูปบ่
จุดแล้วค่ะ
จุดแล้วได้เลข
030
030
ค่ะ
ก็ไอเรื่องตัวเลขคือเขาไปเข้าฝันนี่322 กับ79
แม่น แม่นแค่นั้นล่ะ
แล้วมาจุดธูปได้ 030รู้สึกมากตัวใดเป็นพิเศษบ่
030แม่น มักแต่เพิ่นบอกล่ะตัวเพิ่นบอกหั้นล่ะ79 กับ 322ล่ะค่ะ
อืม
เพิ่นบอก
อืม
จ้าแม่นแล้วมื้อนี้มันมาออกน้อยนะโอ้ยมันคือจั่งแม่น
คักเนาะ
ออกหน่อย
หยังคือจั่งเพิ่นอยากให้ได้ก็แต่
คือเป๊ะแท้ติ
คือเป๊ะ
แม่นแม่น
บ่แน่ได้ไอ้น้อยเนี่ยอาจสิออกมื้อนี้เด้
ก็บ่รู้คือกันก็มันสิอ๋อเลขถูกบ่โอ้เออ
<laughs> เลขธูปแม่เลขธูปแม่ 030 เออเมื่อวานเลขฝันเนาะ
ก็บ่แน่ แม่น
แม่นแม่น
เออมามื้อนี้ก็ป้าลงบ่ทันหรอมั้ง
แม่น
เพิ่นอาจสิให้ค่าเพิ่นให้ค่าน้ำมันมาแล้วเพิ่นอาจให้กลับบัดนี้
<laughs> แต่กัน
แม่น
โอ
กลับบ่จ้ามื้อนี้หรือว่าสิอยู่ฮอด
้
กลับอยู่กลับอยู่
มื้ออื่นอ๋อบ่
อื
ค่ะก็สาธุ
อยู่ฮอดงานมื้อ
ม
ให้
อื่นบ่
เพิ่นให้มันออกอีหลีแหน่ให้ได้ลูกหลานได้อีหลีนะสาธุจ้า
สาธุเนาะ มากับมาพอเลขที่เจ้าของฝันพอดี
แม่น 79ล่ะแม่
เพราะว่า ตรงนั้นมันมี2079
แม่นเลขท้ายน่ะ 79หนูก็จะว่าเอ้าคือปรับกันคักแท้
อืม โอ้ย เออ
เพิ่นบอกเพิ่นเว้าคักเลยแม่ 79 3 ตัวน่ะ322แล้วก็79
อื ม อืมหูข่าวส่วนมากก็จะเป็นทางสื่อเนาะ
แม่นทาง YouTube ก็บ่ได้ค่อยติดตามดอกเพราะการเฮ็ดนาน่ะแม่การเฮ็ดแต่มีแต่
อืม
ญาติพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นก็เลยเว้าให้
อื
เฮายาก
ฟัง
ม
ตอนนี้มันห
แม่น
น้าเวียกหน้างานหน้าเฮ็ดนา
แม่นแม่น
อ
เนาะ
ค่ะ
ืมพี่น้องจากกาฬสินธุ์นะครับ
ค่ะจากกาฬสินธุ์
อำเภอกุชี
กุฉินารายณ์
เอ่อชื่ออย่างเนาะนี่ถามไปเฮา
โอ้ชื่อแม่แตนค่ะ
แม่แตนเนาะนะครับอืม
ค่ะ
แม่แตงกาฬสินธุ์เนาะ
จ้ะ
อ๋อฝันว่า
คันได้โชคอัน79คันถ้าเกิดว่าออกใน322หรือว่า322279นี่สิมาหาเพิ่นอีกบ่ค่ะ
มาค่ะมา
มาหาเพิ่นแน่นอนเนาะ
แม่นแม่นแนวคนกิ้งลุกอีกแล้ว
แม่แตน
แม่
จ้า
กาฬสินธุ์
แม่แตน
จ้า
อืม
กับบ่เนี่ยอันเลขธูปนี่อย่าลืมเอาไปอัน หาค่าน้ำมันเมียบ้านเด้
จ้า
อื
อจ้า
จ้าจ้าสาธุให้เพิ่น
ม
เนาะ
ให้โชคให้ลาภลูกหลานนะลูกหลานมาฮอดมาถึงแล้ว
แต่ว่าสิมาเพิ่นยังให้เติมน้ำมันมาเนาะ
อืมเติมน้ำมันมา
จ้าแม่นแม่นแม่น
บัดนี้กลับเพิ่นก็สิให้ค่า
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้า
น้ำมันกลับตัว
จ้าแต่ได้แล้วได้ค่าน้ำมันมาแล้วตอนมาน่ะมื้อวานนี่ถูกแล้ว
จ้า บัดนี้เราก็ขอกลับนี่ 030 0030
จ้า จ้าแต่ 79บ่ได้ซื้อมันออกน้อย3แต่บ่ได้ซื้อ
อ
ก็บ่แน่มาอีก
ซื้อแต่น้อยน้อย 2
ืม
อยู่จ้า
ค่ะ
อืม นะครับ
<coughs>
โอ้ตรงกับอันของอันเสี่ยผู้ที่เป็นเจ้าภาพหมอลำเลยค่ะ
แม่นเพิ่นได้
จ้า
เพิ่นเน้นตัวนี้เด้เนี่ยเพิ่นเน้น 32นี่
เพิ่นเน้นเลยเด้ 32
อ๋อบ่
อืมอืม
แม่นนี่
เพิ่นเป็นเจ้าภาพกองเหย้านะ
อืม จ้า
หมอลำ
แม่อ๋อหมอลำเลยมีหมอลำอยู่บ่
ไอ้รถแห่รถแห่
เออรถแห่
นี่
อ๋อ
อืม
เน้น
เออ32
ตรงกันเลยถ้าเราตัดออกมาเนาะ
จ้า จ้า จ้าถ้าตัดออกมาก็ได้3ก็ว่าสิซื้อจั่งดีล่ะ3223กับ22นี่ล่ะค่ะ
พอตัวเพิ่นบอกค่ะเนาะเพิ่นไปบอกค่ะค่ะ
แม่นแม่น จ้า
อืมครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะขอบคุณแม่
มันก็ไม่แน่เนาะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะค่ะ
แตนนะครับผม ขอให้โชคให้หมาเนอะเดินทางกลับปลอดภัยครับผม
จ้าจ้าขอบคุณค่ะจ้าจ้าจ้า
ครับ
ว่ามันสิ